สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้าง LINE OA นะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ entry.line.biz นะครับ /form/entry/unverify เดี๋ยวจะมีลิงก์นี้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอินบัญชีนะครับ ให้กดล็อกอินบัญชี LINE ได้เลย แล้วถ้าเกิดเรามีการล็อกอินอยู่ที่เครื่องอยู่แล้ว เราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกอินมันจะมาหน้านี้นะครับ ให้เราใช้เข้าสู่ระบบด้วย QR code นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาแอป LINE มาสแกนได้เลยนะครับ เข้าหน้าหลักนะครับ แล้วกดปุ่มสแกนครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ อันนี้เราก็พิมพ์เลขหน้าจอนะครับ แล้วก็กดยืนยันตัวตน เรียบร้อยครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราใช้แอปนะครับ ก็ให้เราโหลดแอปที่ชื่อว่า LINE Official Account ตัวนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปครับ ในกรณีที่เรามีบัญชีอยู่แล้วมันจะเข้ามาตรงนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่มีบัญชีมันจะขึ้นหน้าการสร้างให้เลยครับ แต่สำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วให้กดสร้างบัญชีครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ จะไม่เหมือนกันโดยตรงนะครับ แต่มันจะมีขั้นตอนเหมือนกันก็คือกรอกชื่อบัญชี กรอกอีเมลคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำทั้งเว็บและทั้งแอปนะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับ ผมจะให้ชื่อนี้ ส่วนอันนี้ ผมก็จะใช้เป็นเทสไปแล้วกันครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เลือกประเทศเป็นไทยครับ เลือกประเภทธุรกิจนะฮะ ส่วนชื่อบริษัทตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยกรอกทีหลังได้ครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเรากดตกลงได้เลยครับ ส่วนอันนี้เราลองมากรอกนะครับ แล้วกดถัดไปครับ ก็เหมือนกันครับ step 2ก็คือเหมือนกับ step 1ครับ แต่เรามาเลือกทีหลังฮะ มันเลือกคนละหน้ากัน แล้วก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะมาให้ยืนยันเหมือนกันนะครับ ถ้าตรงนี้โอเคกดเสร็จสิ้น มันก็จะสร้างบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้กดสร้างบัญชี มันก็จะสร้างบัญชีให้เหมือนกัน คราวนี้ในส่วนของที่เป็นเว็บไซต์ครับ มันจะให้กดขอรับรองบัญชีนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องทำนะครับ ให้เรากดภายหลังไปหน้า Manager ได้เลย แล้วกดยอมรับครับ โอเค ตอนนี้เราปิดไปก่อน ส่วนตัวที่เป็นมือถือครับ ลองกดต่อไปครับ แล้วกดยอมรับครับ ตรงนี้ให้ตั้งบัญชีการเงินนะครับ ยังไม่ตั้งก็ได้นะครับ เอาไว้ก่อน ปิดไปก่อนครับ แล้วกดถัดไป แล้วก็ไปที่หน้าหลักได้เลยครับโอเค ตัวนี้มันก็จะสร้างบัญชีให้แล้วนะครับ โดยที่มี ID เป็นอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้เรียกว่า Basic ID เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสวยๆ เราจะต้องจ่ายเงินซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ